มาจ้า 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 วันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั่นเอง จากที่เราเรียนมาแล้วใช่ไหมในเรื่องของการลองแทนค่าตัวแปรในสมการเพื่อให้ได้คำตอบใช่ไหม แบบนั้นคือมันจะใช้กับวิธีการที่ซับซ้อนไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราจะต้องมีการเรียนที่ advance ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นการลองแทนค่าตัวแปรเนี่ยจะยากสำหรับการที่เราจะนำมาใช้ เราจึงต้องมีสมบัตินะ สมบัติที่ใช้ในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมบัติที่ใช้ในการแก้สมการ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สมบัตินั่นเอง อ่ะ เรามาเริ่มไปทีละสมบัตินะ ค่อยๆไล่เรียงไปช้าๆ อย่างเข้าใจนะ เริ่มกันที่สมบัติแรก สมบัติแรกเรียกว่าสมบัติสมมาตร อ่ะ สมบัติสมมาตรเป็นไง เขาให้ไว้ว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว b จะเท่ากับ a อันนี้ครูจะให้นักเรียนเห็นภาพง่ายๆชัดๆนะ ส่วนใครที่จะศึกษาเพิ่มเติม นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือได้ เราจะอธิบายให้เข้าใจในภาษาที่แบบว่าเราเข้าใจกันได้ง่ายนะ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a หมายความว่ายังไง ยกตัวอย่างเช่น ก็คือ ab เนี่ยจะเป็นจำนวนใดๆ แทนจำนวนใดๆ เพราะฉะนั้นเป็นจำนวนไหนก็ได้ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า x เท่ากับ 5 สมบัติสมมาตรให้นักเรียนคิดเหมือนกระจกนะ สมมาตรก็คือการเท่ากันทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นแล้วมันเหมือนกระจกสะท้อน ก็คือถ้า x เท่ากับ 5 แล้ว 5 จะเท่ากับอะไรลูก เท่ากับ x นั่นเอง เหมือนเป็นการสลับข้างกันเฉยๆ ใช่ไหม อ่ะ ลองอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ถ้า 2x ลบ 8 เท่ากับ 12 แล้วอะไร อ่ะ ลองคิดในใจแล้วตอบสิลูก แล้ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก แล้วอะไรลูก แล้ว 12 จะเท่ากับ 2x ลบ 8 พูดง่ายๆเลยก็คือเหมือนเป็นการสะท้อนเนาะ สะท้อนกระจกอะ เปลี่ยนฝั่งใช่ไหม เพราะมันเท่ากันทั้งสองข้างอยู่แล้ว นี่คือสมบัติสมมาตรนั่นเอง อ่ะ มาดูต่อไป ต่อไปสมบัติถ่ายทอด สมบัติถ่ายทอดเป็นยังไง อ่ะ ถ้า A เท่ากับ B และ B เท่ากับ C แล้ว เมื่อ A B C แทนจำนวนใดๆก็ได้นะ นี่มาดู A เท่ากับ B B เท่ากับ C แล้ว A เท่ากับ C นักเรียนเห็นไหม เห็นสังเกตอะไรลูก เห็นตรงนี้ไหม ตรงตัว B ตัว B ตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน ซึ่งเป็นตัวเชื่อมนะ ก็แสดงว่าถ้ามันมีจำนวนที่มันเหมือนกันใช่ไหม มีจำนวนที่เหมือนกัน เราสามารถสรุปได้เลยว่า A มันเท่ากับ C เพราะมันมีตัวที่มันเท่ากันมาเชื่อมนะ อ่ะ ลองดูตัวอย่าง ถ้า x เท่ากับ y และ y เท่ากับ 15 ตัวอย่างข้อนี้มีอะไรที่เหมือนกัน ตัวอะไรลูก ตัว y ใช่ไหม y เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็สรุปเลยว่า อะไรเท่ากับอะไร มีเชื่อมแล้ว มีตัวเชื่อมแล้ว สรุปเลยว่า x เท่ากับ 15 ได้เลยนะ มีตัวเชื่อมปุ๊บฉันตอบเลย อ่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่าง ถ้า a บวก b เท่ากับ x และ x เท่ากับ -2 แล้วอะไรอะ นักเรียนแล้วอะไรลูก เห็นตัวที่จะมาเชื่อมได้ยัง ตัวอะไร ตัว x ใช่ไหม เชื่อมได้แล้วอ่ะ ตอบอะไรเลย แล้ว a บวก b เท่ากับอะไร เท่ากับ -2 นั่นเอง แค่นี้อันนี้สมบัติการถ่ายทอด ต่อไปไปสมบัติที่ 3 ก็คือสมบัติการเท่ากัน เกี่ยวกับการบวก อ่ะ สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกเป็นยังไง มาดู เขาบอกว่าถ้า a เท่ากับ b แล้ว A บวก C เท่ากับ B บวก C โดยที่เมื่อ A B และ C เป็นแทนจำนวนใดๆ อ่ะ มาดูซิ นักเรียนสังเกตเห็นอะไร มีอะไรเพิ่มเข้ามา จากตอนแรก A บวก B A เท่ากับ B เฉยๆใช่ไหม มันมีตัวอะไรที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน ก็คืออะไร บวก C ใช่ไหม พูดง่ายๆเลยก็คือการบวกด้วยตัวเลขเดียวกันทั้งสองข้างนั่นเองนะ การบวกด้วยตัวเลขเดียวกันทั้งสองข้าง บวกเข้าไปแล้วผลลัพธ์ยังทำไม ยังเท่ากัน อ่ะ มาดูซิ ถ้า m เท่ากับ7แล้ว m บวก3ล่ะ เท่ากับอะไร ถ้าฝั่งทางซ้ายมือของนักเรียนบวก3แล้ว ฝั่งทางขวามือก็ต้องทำไม บวก3ด้วยเหมือนกัน ก็คือบวกด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสองข้าง เห็นไหม โดยมีการบวก3เข้ามาทั้งสองข้าง จะได้อะไร 7บวก3เป็น10นั่นเอง อ่ะ อีกหนึ่งตัวอย่าง ถ้า y เท่ากับ12อ่ะ นักเรียนจะแทนอะไร มีอะไรแปลกๆเข้ามา ฝั่งทางซ้ายมือมีอะไรแปลกๆเข้ามา มีการบวกด้วยลบ9เข้ามาใช่ไหม ดังนั้นทางขวามือของเราก็ต้องบวกด้วยอะไรเหมือนกัน บวกด้วยลบ9เหมือนกัน นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า ตรงนี้ เครื่องหมายซ้อนกันใช่ไหม เครื่องหมายซ้อนกันหรือมันอยู่ติดกันแบบนี้ แสดงว่ามันทำอะไรกันอยู่ คูณกันใช่ไหม บวกคูณลบ ได้อะไร ได้ลบ เวลาทำเราต้องสรุปให้เหลืออยู่เครื่องหมายเดียวใช่ไหม ก็จะได้ y ลบ 9เท่ากับอะไร เท่ากับ 12 บวกคูณลบได้อะไร ได้ลบเหมือนกัน ลบ 9 y ลบ 9 เท่ากับ 12 ลบ 9 อ่ะ นั้นแสดงว่าคำว่าสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก มันมีอะไรมาเกี่ยวข้องด้วย การลบมาอยู่ด้วยนะ เพราะว่าการลบสามารถเขียนในรูปของการบวกได้ที่เราเคยเรียนไปแล้ว ในตอนเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเต็มใช่ไหม อ่ะ นักเรียนเห็นไหม จากที่มันเป็นการบวกอยู่ บวกคูณลบไง มันอยู่ติดกันมันเลยกลายเป็นค่าลบได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเหมือนกันเอาเครื่องหมายลบมาลบด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสองข้างนั่นเอง ก็คือลบด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสองข้าง อ่ะ จะได้อะไร อ่ะ ขอเปลี่ยนหน้า 12 ลบออกไป 9 ก็เหลืออะไร ฝั่งนี้ยังอยู่เหมือนเดิม y ลบ 9 เท่ากับ 3 นั่นเอง 12 ลบ 9 ก็เหลือ 3 อ่ะ มาจบกันที่สมบัติสุดท้าย สมบัติของการเท่ากัน เกี่ยวกับการคูณ เรามีการบวกไปแล้ว ตะกี้นี้บวกรวมกับอะไรนะ บวกกับลบ เดาเลย คูณก็ต้องคู่กับอะไร คูณก็ต้องคู่กับหารนั่นเองนะ มาดูซิ คูณคู่กับหารยังไง เขาให้ไว้ว่านิยาม เมื่อถ้า a เท่ากับ b แล้ว A คูณ C จะเท่ากับ B คูณ C นั่นเอง ก็คือเราคูณด้วยตัวเลขเดียวกันทั้งสองข้างนั่นเองนะ เมื่อ A B และ C แทนจำนวนใดๆ อ่ะ มาดูตัวอย่างง่ายๆ ถ้า m เท่ากับ 4 แล้ว 3m จะเท่ากับอะไร มีอะไรแปลกปลอมเข้ามา จากตอนแรกเป็นตัว m เฉยๆ มีเลขอะไร เลข 3 เข้ามาใช่ไหม 3 กับ m ทำอะไรกันอยู่ อยู่ติดกันก็คือการคูณนั่นเอง เมื่อ 3 คูณกับ m ทางซ้ายแล้ว ทางขวาก็ต้องคูณกับอะไรด้วย คูณกับ 4 ด้วย นะ ก็จะได้ 3m เท่ากับ 12 นั่นเอง อ่ะ ต่อไปอีกหนึ่งตัวอย่าง ถ้า 4t เท่ากับ 16 อ่ะ ถ้า 4t เท่ากับ 16 แล้ว 4t หารด้วย 4 จริงๆ แล้วตรงนี้ก็เป็นการคูณเหมือนกัน แต่เราเขียนในรูปการหารได้ มันคืออะไร มันคือ 4t คูณด้วย 1 ส่วน 4 ใช่ไหม อันนี้คือการเขียนในรูปการคูณ แต่ว่าตามตรงมันก็คือ 4t คูณกับ 1 ใช่ไหม ก็ส่วน 4 เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถอยู่ในรูปการหารได้ที่ครูบอกว่าการคูณกับการหารมันอยู่ด้วยกันใช่ไหม นี่ไง อันนี้คือการเปลี่ยนจากรูปการหารมาอยู่ในรูปการคูณได้ อ่ะ ถ้าฝั่งนี้หารด้วย 4 ฝั่งทางขวามือก็ต้องหารด้วย 4 เช่นเดียวกัน อ่ะ 4 หาร 4 4 1 4 4 1 4 4 1 4 4 4 16 เพราะฉะนั้นฝั่งทางซ้ายมือเราจะเหลือตัว t และทางขวามือเราจะเหลือ 4 ดังนั้นก็เลยตอบ t เท่ากับ 4 นั่นเอง จบในเรื่องของสมบัติที่เราจะใช้ในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างบ้าง ตัวอย่างเขาบอกว่า ให้เติมข้อความให้สมบูรณ์ อ่ะ มาดู ให้ m บวก 1 เท่ากับ 1 ส่วน 3 และ 1 ส่วน 3 เท่ากับ n ดังนั้น อ่ะนักเรียนลองดูซิ จาก 4 สมบัติที่เราเรียนไป ตัวอย่างที่ 1 นี้ตรงกับสมบัติไหน อ่ะถ้ามองปุ๊บ อุ๊ย ฉันรู้เลยว่าฉันจะตอบอะไร เพราะอะไร เพราะมี1 ส่วน 3 เหมือนกัน มันสามารถเชื่อมกันได้ เอ๊ะ สมบัติไหนนะ สมบัติถ่ายทอดนั่นเอง เราก็สรุปได้เลยว่า m บวก 1 จะเท่ากับ n นั่นเอง โดยใช้สมบัติอะไร โดยใช้สมบัติ ชื่อสมบัติเอามา สมบัติถ่ายทอดนั่นเอง จบ1ข้อ ชิลไหมดูชิลไหมอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ให้ลบ 4x ลบ1ส่วน2เท่ากับเศษ1ส่วน2ดังนั้นลบ 4x เท่ากับอะไร มาดูสิ จากตอนแรกโจทย์เขาบอกมาลบ 4x ลบ1ส่วน2เท่ากับ1ส่วน2แล้วดังนั้นบอกว่าลบ 4x อะไรหายไป อะไรหายไป สิ่งที่หายไปลบ 4x ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม สิ่งที่หายไปคือนี่ตัวนี้ คือลบ1ส่วน2หายไปยังไง ทำยังไงให้มันกลายเป็น0เราก็ต้องบวกอะไร บวก1ส่วน2ทั้งสองข้าง ใช่ไหม เพราะมันต้องมีเงิน1ส่วน2ใช้ไป1ส่วน2ไง มันเลยกลายเป็น0ดังนั้นเวลาบวกก็ต้องบวกด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสองข้าง สมบัติไหน บวกด้วยจำนวนเดียวกัน ใช้สมบัติอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องใช้สมบัติ มาดูก่อน ความรู้เดิมในเรื่องของบวกเศษส่วน ซึ่งส่วนทำไมกัน ส่วนเท่ากันแล้ว สามารถบวกได้เลย1บวก1เป็น2ก็เป็น2ส่วน2หรือตอบอะไรเลยลบ 4x 2หาร2ได้1ใช้สมบัติอะไรข้อนี้ ใช้สมบัติของการเท่ากันทำไม เกี่ยวกับการบวก นั่นเอง จบข่าว โอเค เดี๋ยวทุกคนก็ต้องลองฝึกเนาะในการทำ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดี